สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูพี่ทิพย์อีกแล้วนะคะ และในสัปดาห์นี้เราอยู่กันในหน่วยสีสันอันสดใส ซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 5 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องที่ 1 นะคะ ใสไม่มีสี เรื่องที่ 2 สีแดง เรื่องที่ 3 สีเหลือง เรื่องที่ 4 สีน้ำเงิน และเรื่องที่ 5 สายรุ้งเจ็ดสีค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรื่องเรียนในเรื่องที่หนึ่งกัน นั่นก็คือเรื่องใสไม่มีสีค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะ คุณครูมีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ฟัง และเคลื่อนไหวร่างกายไปพร้อมๆกันก่อนนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เหล่าพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมเอ่ย เมื่อเราได้ฟังเพลงกันไปแล้วต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนกันค่ะเด็กๆ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่าเอ๊ะใสไม่มีสีคืออะไรนะและเป็นอย่างไรนะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันค่ะ ลักษณะของใสไม่มีสีนะคะ ก็คือสีใดๆที่ปราศจากการเจือปนนั่นเองค่ะ อย่างเช่น แก้ว หรือว่าขวดน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆลองดูนะคะ ลองสังเกตสิ่งที่คุณครูถือสิคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ยว่าสิ่งนี้คืออะไร ใช่แล้วค่ะ สิ่งนี้ก็คือแก้วนั่นเอง และเด็กๆรู้ไหมนะว่าแก้วใบนี้ทำมาจากอะไรคะ แก้วนะคะทำมาจากทราย แต่ว่าไม่ใช่ทรายที่ใช้ก่อสร้างนะคะเด็กๆ แต่เราจะใช้ทรายที่ใช้สำหรับผลิตแก้วโดยเฉพาะ จะมีความละเอียดมากกว่าทรายทั่วไปนะคะ และที่เรามักได้ยินมาว่าแก้วทำมาจากทราย ก็คือที่เรียกว่าทรายแก้วนั่นเองค่ะ มาดูสิ่งต่อไปนะคะ สิ่งนี้คืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สิ่งนี้ก็คือขวดน้ำนั่นเอง แล้วเด็กๆรู้ไหมเอ่ยว่าขวดน้ำอันนี้ทำมาจากอะไร ขวดน้ำอันนี้นะคะทำมาจากพลาสติก เด็กๆคะ เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าแก้วกับขวดมีสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สีของแก้วกับขวดก็คือสีใสนั่นเอง เด็กๆคะ เด็กๆดูสิคะ สีใสเราจะมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างใน เด็กๆลองสังเกตดูขวดน้ำคุณครูนะคะ ว่าในขวดน้ำมีอะไรอยู่ในขวดเอ่ย ใช่แล้วค่ะ มีน้ำเปล่านั่นเอง ซึ่งน้ำเปล่าก็มีลักษณะเป็นสีใสนั่นเองใช่ไหมล่ะคะ เอาละค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆลองนึกดูสิคะว่าถ้าโลกของเรา มีแต่สีใสอย่างเดียวโดยไม่มีสีอื่นเลย โลกของเราจะเป็นอย่างไรคะ โลกของเราก็จะไม่มีสีสันสดใสใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นโลกต้องมีสีสัน เราจะได้มีชีวิตชีวา เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักกันไปแล้ว ว่าสีใสคืออะไร มีลักษณะอย่างไร แก้วกับขวดนั้นทำมาจากอะไรนะคะเด็กๆ แล้วเด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าสีใส คืออะไร ใช่แล้วค่ะ สีใสก็คือสีที่ไม่มีสีสัน สามารถมองทะลุปลุกโปร่งเข้าไปถึงวัตถุที่อยู่ข้างในสิ่งของนั้นได้นะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ และในวันนี้นอกจากที่คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องใสไม่มีสีกันแล้ว คุณครูยังมีสาระน่ารู้มาฝากเด็กๆอีกด้วยนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าในสัปดาห์นี้ยังมีวันสำคัญอีกหนึ่งวันนะคะ นั่นก็คือวันคริสต์มาสนั่นเอง เด็กๆคนไหนรู้จักบ้างเอ่ย ยกมือให้คุณครูดูหน่อยสิคะ ว้าว เด็กๆรู้จักกันหลายคนเลย และในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ ไปรู้จักกับประวัติวันคริสต์มาสกันเด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ
เทศกาลวันคริสต์มาสนะคะ จะตรงกับวันที่ 25 ธันวาคมของทุกปี โดยเป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองของการประสูติของพระเยซู ศาสดาแห่งศาสนาคริสต์ พระองค์นะคะทรงประสูติที่เมืองเบธลีเฮมค่ะ เติบโตที่เมืองนาซาเรตและปัจจุบันคือประเทศอิสราเอลนั่นเอง เมื่อถึงวันคริสต์มาสนะคะ เราก็จะนึกถึงซานตาคลอสหรือนักบุญนิโคลัสนะคะ เป็นบุคคลที่สร้างขึ้นมาตามจินตนาการของชาวคริสต์ โดยมีแรงบันดาลใจมาจากเซนต์นิโคลัสนะคะ ละครในความคิดของทุกคนก็จะเป็นชายแก่รูปร่างอ้วน และก็ดูใจดีมักใส่เสื้อโค้ทที่ทำจากขนสัตว์สีแดง มีคลิปสีขาวที่เอว เข็มขัดหนัง และรองเท้าบูทสีดำ ซานตาคลอสนะคะจะอาศัยอยู่ที่ขั้วโลกเหนือนั่นเองค่ะ โดยมีเอลฟ์นะคะ เป็นมนุษย์ตัวเล็กๆค่ะ ช่วยกันผลิตของเล่นให้เขานำไปแจกเด็กๆที่เป็นเด็กดี ในระหว่างช่วงหัวค่ำจนไปถึงเที่ยงคืนของวันคริสต์มาส ซานตาคลอสค่ะจะมีพาหนะเป็นกวางเรนเดียร์ซึ่งบินได้ ในกลางดึกนะคะซานตาคลอสจะแอบเข้าบ้านของเด็กดีค่ะ ทางปล่องไฟ เพื่อนำของขวัญนะคะ ใส่ในถุงเท้าที่เด็กๆแขวนไว้รอหน้าเตาผิง นั่นเองค่ะ ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ แต่ละบ้านก็จะประดับตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสหรือต้นสนค่ะที่ประดับประดาไปด้วยลูกแอปเปิลและก็ขนมปัง ต่อมาค่ะก็เพิ่มการประดับตกแต่งด้วยใบหลากหลายสี ขนมแล้วก็ของขวัญต่างๆค่ะ และในวันคริสต์มาสนะคะ เราก็จะมักอวยพรให้กันและกันว่า Merry Christmas นะคะคำว่า Merry ในภาษาอังกฤษโบราณ แปลว่าสันติสุขแล้วก็ความสงบทางใจคำนี้นะคะจะเป็นคำอวยพร ขอให้อีกฝั่งนะคะ ได้รับสันติสุขแล้วก็ความสงบทางใจนั่นเองค่ะเด็กๆ
เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ได้รู้จักวันคริสต์มาสกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ วันคริสต์มาสตรงกับวันที่เท่าไหร่นะ ถูกต้องค่ะ วันคริสต์มาสตรงกับวันที่ 25 ธันวา ซึ่งในปีนี้ตรงกับวันเสาร์นั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งวันคริสต์มาสนะคะก็คือวันสำคัญทางศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของคุณครูแล้วนะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ